สวัสดีครับมาดู ผลงานวันนี้นะครับพระเครื่อง ย้อนยุคของกลวยนะครับอันนี้เป็น งาแกะเจ็ดชั้นนะครับงาแกะเจ็ดชั้น พร้อม ใบประกาศรางวัลที่หนึ่งนะครับ งาแกะ <coughs> อันนี้เป็นงาแกะงาแท้นะครับงาแกะ สมเด็จ เจ็ดชั้นนะครับ เป็นงานแกะมือนะครับ ตัวจริงเหลืองนะเพราะว่าเขามี การใช้มาพอสมควรนะครับ ตัวจริงเหลือง หูตาติดชัดนะ พุทธศิลป์สวยงามนะครับ มีการใช้มา งาแห้งนะ นี่รอยเลื่อยใช้เลื่อยตัดนะ พร้อมใบประกาศ <coughs> รางวัลที่หนึ่งนะครับ เอาไวๆนะเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท งาแกะเจ็ดชั้นพระทันตัวหลวงพ่อกวยเสกนะ เอา สามพัน บาท สมเด็จ หลวงพ่อหลวงพ่อทองมานะครับร้อยเอ็ดนะวัดสว่างท่าสีนะครับ ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พระสมเด็จ หลวง หลวงปู่ทองมานะครับ สวย สภาพสวยนะเอาไวๆนะครับเอา สองพันสามร้อย บาทครับ สองพันสามร้อย บาท เอา สองพันสามร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สองพันสามร้อย บาท สาม เค หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อมนะครับ ขุนแผน สาม เค หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม องค์นี้ไม่ใช่เงินนะครับน่าจะเป็นผสมนะกรอบตลับอันนี้เป็นตลับนะน่าเป็นกรอบผสม กรอบน่าจะมีสัก สามสี่ร้อย นะกรอบแบบนี้นะกรอบตลับ เอาไวๆนะเอา ไวๆแล้วเอาเก้าร้อยบาทแล้วกันเอาเก้าร้อยบาท เคยขายผ้าเปลือยไปแปดร้อยนะเนี่ยอันนี้พร้อม พร้อมตลับ เนี่ยแต่ไม่ใช่เงินนะครับเอาเอาเก้าร้อยบาท สาม เค หลวงพ่อพูน พร้อมตลับอย่างนี้เลย สวยงามนะครับแกะ สามารถแกะเปลี่ยนพระองค์อื่นที่ขนาดใกล้เคียงใส่กันได้นะครับ เอาเก้าร้อย หนุมานหกสาม พร้อมเลี่ยมกันน้ำเอา หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้ออัลปาก้า นี่ออกที่วัดหลวงพ่อกวยโดยตรงนะเอา หนึ่งพัน บาท หนุมานหกสาม หลังยันหกสามนะฮะเอาแปดร้อยบาท หลังยันหกสามเอาแปดร้อยบาท ไม่ค่อยมีของออกมานะนานๆได้นะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อเงินปีหกสี่นะครับเนื้อเงินหกสี่ อันนี้เป็น กรอบ กันน้ำไหมเนี่ย น่าจะเป็นกรอบเลเซอร์นะผมว่าแล้วแต่ว่า เขาใช้มาโดนเหงื่อนะเลยดำนะ น่าจะกันน้ำนะ อ๋อ เป็นไม่กันน้ำนะเป็นกรอบกรอบแกะได้นะกรอบแกะได้นี่นะครับ กรอบแบบแกะได้นะ จมูกโด่งนะครับเนื้อเงินปีหกสี่ ทำบุญกฐินนะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บาท ได้เนื้อเงินหนึ่งองค์นะฮะ องค์นี้สวยนะเป็นสายฝน สายฝน เห็นสายฝนนะฮะองค์นี้ เอาราคาเดิมนะเอา สามพัน บาทนะครับเนื้อเงินนะ เอา สามพัน บาท องค์นี้เป็นตะกรุดพอกข้างนะครับขนาดประมาณนิ้วกว่าๆนะ ตะกรุดพอกข้างเก่า มีอายุนะครับมีอายุทั้ง ตะกรุดแล้วก็ตัวคลั่งนะครับ เชือกเดิมๆเลยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาท <coughs> เหรียญกลมอัลปาก้าปีหกสามนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท นี่ก็ คนหากันนะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ คนนี้ฝ้าไปหน่อยนะต้องปัด หลังยันปีหกสอง หนึ่งพัน บาทนะครับหลังยันปีหกสอง หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท <coughs> รูปถ่ายหนังไก่ปีหกสองหลังจีวรแปดร้อยบาทนะครับ สเกลใต้พรมนะชัดเจน เอาแปดร้อยบาท <coughs> นี่ ถามกันตลอดนะครับมัน ไม่ค่อยเจอนะนานๆจะเจอแล้วนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์นะบาทน้ำมนต์ หลวงพ่อกวยนะครับ ผิวสวยอันนี้คือซีลเดิม มาอย่างนี้เลยไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยแกะ อยู่ในซีลเดิมๆเลยแตก ผิวลุ้งนะทั้งคู่นะครับ ขายราคาเดิมนะหนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะครับไม่รู้ว่าใครสั่งไว้นานแล้วนะ หาไม่เจอแล้วเพราะว่า เกือบเดือนเหมือนกันนะกว่าจะได้มานะ <laughs> กว่าจะเจอนะครับ ห้าสี่สี่นะ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็ แทบจะไม่เห็นแล้วนะ ห้าสี่สี่ สวยมากนะครับเป็นแรงครูปีหกศูนย์นะอันนี้หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง พิธีแรงครูปีหกศูนย์ บาทน้ำมนต์นะครับของเก๊มีนะ ทำสวยมากนะครับ องค์ใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทใคร ที่ยังไม่มีก็ทักมาแล้วกันเนาะ อ่า เริ่มหายากขึ้นทุกวันนะครับพระเครื่อง นี่ก็พระที่ เคยนำมาลงขายแล้วนะครับที่ว่ายัง อยู่นะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะมากลับมาไล่ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับสวัสดีครับ